ทำไมงานถึงหายาก ทำไมทำงานหนักถึงไม่รวยสักที ทำไมชีวิตเราถึงไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเป็นนักศึกษา บัณฑิตจบใหม่ หรือวัยทำงานที่ประสบการณ์หลายปี เชื่อว่าคำถามเหล่านี้ต้องเคยเกิดขึ้นกับคุณ และนั่นเป็นเพราะอะไร 400,000 คนคือจำนวนเฉลี่ยของนักศึกษาปริญญาตรีที่จบใหม่ในแต่ละปี แต่รู้ไหมว่า ในจำนวนนี้มี1 ใน 4 คนต้องตกงาน อันเนื่องมาจากผลพวงจากเศรษฐกิจไทยที่ชะลอตัว ทำให้นายจ้างชะลอการจ้างแรงงานใหม่ตามไปด้วย นี่ยังไม่นับรวมองค์กรที่ต้องการคนมีประสบการณ์มากกว่าเด็กจบใหม่ ยิ่งตอกย้ำปัญหาการว่างงานที่สะสมอยู่แล้วจากปีก่อนๆ ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาแรงงานได้ให้คำแนะนำว่า คนว่างงานควรศึกษาต่อ หรือเรียนรู้ทักษะเพิ่มเติม เพื่อให้ทำงานได้หลากหลายขึ้น กว่าจะเรียนจบใช้เงินก็เยอะแล้ว และยังต้องมาแย่งงานกับคนเป็นแสน แถมยังต้องเรียนต่ออีก ถ้ามีเงินเรียนก็ดีไป แต่คนส่วนใหญ่ไม่มี แล้วจะทำยังไง สมมุติว่าคุณคือ3 ใน 4 คนที่โชคดี สามารถหางานทำได้ แต่ปัญหาที่คุณต้องเจอ ไม่ว่าทำงานมานานแค่ไหนแล้วก็ตาม ก็คือเงินเดือนไม่พอใช้นั่นเอง แม้ว่าจะมีอาชีพที่เงินดีที่สุด อย่างแพทย์ ทันตแพทย์ และเภสัชกร แต่ก็ต้องยอมรับว่าอาชีพเหล่านี้ช่างน้อยคนเหลือเกินที่จะได้ทำ จากผลสำรวจ เหตุผลที่ลูกจ้างอยากเปลี่ยนงานมากที่สุดก็คือ ไม่พอใจกับเงินเดือนมากถึง 52% นั่นเป็นที่มาของการเปลี่ยนงานเพื่ออัพเงินเดือน แล้วต้องย้ายสักกี่ที่กันล่ะ ถึงจะพอ แล้วทำไมอีกหลายคนถึงยังไม่ยอมเปลี่ยนงาน เหตุผลอันดับหนึ่งก็เพราะ ยังหางานใหม่ไม่ได้มากถึง 18% กี่ครั้งแล้วที่เราต้องทนทำงานแลกกับค่าตอบแทนอันน้อยนิด เพื่อทำให้บริษัทของคนอื่นเติบโต โดยไม่รู้ว่าต้องทำงานไปสักกี่ปี กว่าจะประสบความสำเร็จได้เป็นผู้บริหาร ยังไม่นับรวมปัญหาภายในองค์กร ทั้งจากเพื่อนร่วมงานที่แข่งขันกันตลอดเวลา ความกดดันจากหัวหน้า รวมถึงระบบงานที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งไม่สามารถสร้างความเติบโตให้กับพนักงานได้ ซ้ำร้ายคุณอาจถูกเลิกจ้างแบบไม่ทันตั้งตัว ในขณะที่ชีวิตงานก็ยังไม่ลงตัว ถ้าเกิดคนที่เรารักจำเป็นต้องใช้เงินขึ้นมา ค่าเทอมลูก พ่อแม่ป่วย ภาระหนี้สิน รวมทั้งค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในครอบครัว คุณจะทำยังไง ทั้งหมดนี้เราไม่ได้ว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือนนั้นไม่ดี เพียงแต่ชีวิตเราต้องมีแผนสองเพื่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไว้เสมอ และวิธีนั้นต้องนำคุณไปสู่ความสำเร็จและชีวิตที่ดีกว่าได้ด้วย สิ่งสำคัญในการแก้ปัญหาชีวิตก็คือ ต้องเริ่มต้นจากความคิดของตัวเอง แล้ววิธีไหนล่ะ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ เปลี่ยนแปลงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้ ธุรกิจเครือข่ายหนึ่งในวิธีเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตให้ดีกว่าเดิม แต่หลายคนยังสงสัยว่าทำได้จริงหรือหลอกลวง
ผมทำธุรกิจเครือข่ายมาทั้งหมด 16 ปี กับบริษัทจากประเทศสหรัฐอเมริกา และสามารถประสบความสำเร็จมีรายได้มากกว่า 1 ล้านบาทต่อเดือนถึง 3 บริษัทด้วยกัน และค้นพบว่าธุรกิจเครือข่ายมีศักยภาพสูงมากในการที่จะยกระดับความสำเร็จของผู้คน และทำให้คนเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้จริง
ทำไมบางคนสำเร็จแต่อีกคนล้มเหลว
เพราะบริษัทที่คุณเลือกมีนโยบายบางเรื่องที่ไม่เอื้อต่อความสำเร็จระยะยาวของคุณครับ
แน่ใจได้อย่างไรว่าทำ successmore แล้วจะสำเร็จ
การที่ได้มีโอกาสเรียนรู้และลงมือทำเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนธุรกิจเครือข่ายจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องมีความเข้าใจธุรกิจเพื่อสร้างโครงสร้างที่เหมาะสมในการทำให้ธุรกิจสามารถเติบโต
เรามีระบบบริหารจัดการที่เรียกว่า Success Network ซึ่งมุ่งเน้นให้องค์กรและนักธุรกิจสามารถสร้างการเติบโตและรักษาความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน บริษัทมีปัจจัยที่เรียกว่า 3 ต้อง ต้องที่1เนี่ยเจ้าของและผู้บริหารเป็นบุคคลคนเดียวกัน สามารถพูดคุยเพื่อแก้ปัญหาต่างๆ ด้วยความจริงใจพร้อมกับการดูแลปรัชญาธุรกิจเพื่อดำเนินธุรกิจให้เติบโตไปอย่างต่อเนื่อง ต้องที่ 2 มีสินค้าที่หลากหลายคุ้มค่าเงิน สามารถรองรับความต้องการของผู้บริโภคที่หลากหลายได้ อีกทั้งมีสาขาการให้บริการที่กระจายครอบคลุมทั่วประเทศ ต้องที่ 3 นะครับ มีระบบบริหารจัดการและการพัฒนาคนที่เป็นเลิศ เพื่อให้ Successmore เป็นที่รับรู้ในกลุ่มของผู้บริโภคในตลาด
การมี3ต้องนั้นสนับสนุนให้นักธุรกิจสามารถเติบโตได้ และจากประสบการณ์กว่า 10 ปีในการบริหารบริษัทและพัฒนาบุคลากรของคุณนพกฤษ นิธิเลิศวิจิตรจึงตอกย้ำความมั่นใจว่าคุณสามารถได้ความมั่นคงควบคู่กับ Successmore ครับ
Successmore คือธุรกิจที่ทุกคนทำได้จริงหรือ
ที่นี่เรามุ่งเน้นจับไปที่จุดประเด็นสำคัญนั่นคือการพัฒนาคนเป็นหลัก โดยมีทั้งหมด 25 คอร์สการเรียนรู้เพื่อยกระดับดำเนินการภายใต้ Successmore Leadership Academy ทุกๆเรื่องที่เรียนไม่จำเป็นต้องใช้ในการทำธุรกิจเครือข่ายเท่านั้น คุณสามารถเอาไปใช้ในการทำชีวิตประจำวันของคุณให้เติบโตได้ จึงกล้ายืนยันว่าที่นี่ Successmore คุณจะเป็นใครก็ได้ถ้าเข้ามาอยู่ เรามีระบบพัฒนาที่สามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้
แล้วรายได้มาจากไหน
รายได้ของ Successmore มาจากการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคที่แข็งแกร่งเพื่อพาทีมไปสู่เป้าหมาย สิ่งสำคัญที่จะทำให้นักธุรกิจประสบความสำเร็จนั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์ เราจึงมีผลิตภัณฑ์ครอบคลุมทุกความต้องการของผู้บริโภค ผมได้ใช้ผลิตภัณฑ์ Successmore ด้วยตัวผมเองในชีวิตประจำวัน จึงมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ของ Successmore เนี่ยครับมีคุณภาพที่ยอดเยี่ยม มีนวัตกรรมที่โดดเด่น เพื่อสร้างเครือข่ายของผู้บริโภคได้อย่างแท้จริงครับ
ด้วยประสบการณ์ของประธานผู้ก่อตั้งหมอสิทธวี จึงมั่นใจว่า ทั้งหมดที่เราเรียนรู้จะสามารถกลั่นกรองมาให้เป็นเวทีแห่งความยั่งยืนของความสำเร็จที่ทุกท่านสามารถฝากชีวิตไว้ได้อย่างแน่นอนครับ
หากข้อมูลทั้งหมดทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น นั่นแปลว่าคุณมาถูกทางแล้ว แต่เพราะอะไร ความตื่นเต้นถึงส่งผลกับความสำเร็จของคุณ เมื่อเกิดไฟไหม้ บางคนสามารถยกทีวี ตู้เย็นตัวใหญ่ๆได้ แต่พอไฟดับกลับไม่มีแรงยกกลับเข้าบ้าน คุณอาจเคยได้ยินเรื่องแบบนี้ แต่สงสัยไหมว่าเป็นเพราะอะไร
ความตื่นเต้นทำให้ร่างกายมนุษย์หลั่งสารอะดรีนาลีนออกมา ซึ่งเป็นสารที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของร่างกายมนุษย์เราในระยะเวลาอันรวดเร็ว นอกจากนี้ความตื่นเต้นยังส่งผลต่อความคิด ความจำและพลัง ดังนั้นความตื่นเต้นจึงก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน ในธุรกิจเครือข่ายก็เช่นเดียวกัน กลุ่มที่เติบโตนะครับคือกลุ่มที่มีความตื่นเต้นสูง แต่กลุ่มที่นะครับขาดความตื่นเต้นก็จะขาดพลังในท้ายที่สุด ก็เป็นกลุ่มที่ไม่ประสบความสำเร็จครับ
วันนี้เราจึงทำการทดลองในห้องปิด ด้วยการทดสอบวัดความตื่นเต้นของธุรกิจ Successmore กับคนที่ไม่เคยฟังมาก่อน เพื่อให้เห็นถึงระดับความตื่นเต้น เมื่อได้รับข้อมูลจาก Successmore โดยวัดความตื่นเต้นจากอัตราการเต้นของหัวใจ ซึ่งโดยปกติแล้ว คนเราจะมีอัตราเต้นเฉลี่ย 60-80 ครั้งต่อนาที โดยในครั้งนี้คุณนพกฤษ นิธิเลิศวิจิตรกรรมการผู้จัดการธุรกิจ Successmore และนักบริหารนักพัฒนา ลงทุนเข้าร่วมทดสอบด้วยตัวเอง
วันนี้เนี่ยทุกท่านจะได้พบกับสิ่งที่เป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราอย่างแน่นอน
แค่เริ่มต้น อัตราการเต้นของหัวใจผู้ทดลองก็เพิ่มขึ้นมาแล้ว ต้องติดตามกันต่อว่า ธุรกิจ Successmore จะสร้างความตื่นเต้นได้แค่ไหน
ท่านผู้เกียรติครับ คนส่วนใหญ่ในโลกใบนี้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนทุกๆท่าน ข้อเท็จจริงก็คือ คนส่วนน้อยเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริง ถ้าเราเลือกใช้เครื่องมือการเป็นลูกจ้าง สามารถทำให้เราได้เพียงดำรงชีวิต เพราะเงินเดือนที่ได้แต่ละเดือน และเงินเดือนที่ปรับขึ้นแต่ละปี มันเป็นการขึ้นที่จำกัด
จะเห็นได้ว่าระดับความตื่นเต้นของผู้ทดลองเพิ่มขึ้นหลังจากได้ฟังข้อมูลจาก Successmore เราลองไปฟังความรู้สึกจากผู้เข้าทดลองกันดีกว่าว่า รู้สึกอย่างไรกันบ้าง
คิดว่าเป็นไปไม่ได้ครับ แต่พอฟังวิทยากรแล้วแบบเฮ้ย เป็นไปได้ครับ
แต่จะบอกว่าคนที่ไม่ได้มาฟังในวันนี้ก็พลาดมากๆเลยค่ะ
ในความคิดของผมคิดว่าดีนะครับ ดีอยากแนะนำให้กับเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆน้องๆมาทดลองในด้านนี้บ้างครับ
ประทับใจมากๆค่ะ ประทับใจทุกเรื่องทุกข้อมูล คือฟังแล้วมันไม่น่าเบื่อเลยจริงๆอะค่ะ
นี่เป็นสิ่งยืนยันได้ว่า Successmore คือตัวจริงของธุรกิจเครือข่าย ทุกคนที่เข้ามาสามารถเปลี่ยนชีวิตจากคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้นำและเป็นเจ้าของชีวิตที่มีความสุขและความสำเร็จได้จริง ทั้งหมดนี้คุณไม่ต้องเชื่อก็ได้ จนกว่าจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเอง คุณพร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีกว่าเดิมหรือไม่ ติดต่อหานักธุรกิจ Successmore พร้อมพิสูจน์ความสำเร็จตั้งแต่วันนี้